นุภาโวสัทธาราคาตุ ติ ภริตวานเมตังสเมตาภาทันตาอาวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สาเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตเลเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวาทุมิเขเต ภูมาชายันตุเทวายสลทลวิสเมยคาคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวัตปัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมัสสวนกโลอายัมภาทันตาธรรมัสสวนกโลอายัมภาทันตา ธรรมัสสวนกโล อายัมภาทันตาสาธุอุกาสาข้าพเจ้าขอนมัสการพระพุทธคุณัง พระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยแก้วและพระสมณาจารย์ครูอาจารย์ ขอเดชะพระบรมโพธิสมภารมาอยู่เหนือเกศเกล้าของข้าพเจ้าผู้จะต้องนมัสการ เชิญพระพุทธองค์ทรงพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมพระกรรมฐานพระธรรมมูลทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ จบพระไตรปิฎกอันไตรพระเตมีใบพระมหาชนกพระโมสถพระโพธิสัตว์พระพุทธสีหิง พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจตุโลกบาลพระโมคคัลลายานพระสารีบุตรพระพุทธกุกุสันโธพระพุทธโกนาคมโน พระพุทธกัสสโปพุทโธพระศรีสักยมุนีโคดมพระพุทธบรรทมพระฤาษีนารอด พระฤาษีนารอดยอดพระตันหังอัตตารันตังพระสวรรณสามบัณฑิตาพระท่านศิลอาจพระมุนีนาถพระศาสดา พระยาธรรมิกราชพระศรีอริยไมตรีพระมหาฤาษีทั้งแปดหมื่นพระองค์นั่งจำลองภาวนาอยู่ในธรรมคูหาสวรรค์พระอาทิตย์ พระจันทร์พระไตรสรณคมพระบรรทมพระโกณทัญญาสุวรรณเสนพระสุเมรุราช พระธาตุลามณีพระศรีมหาโพธิ์พระหัตถ์พระโอษฐ์พระไตรปิฎกพระปัจเจกโพ ท้าวสริสุโธธนะพระนางสริมหามายาอันเป็นมารดาแห่งพระพุทธองค์ อันทรงพระนามก่อนชื่อพระสิทธัตถารถศาสตร์เป็นที่สุดพระพุธพระพฤหัสพระเสาร์ พระราหูพระสมุทรทั้งหาทั้งแผ่นฟ้าพระสุธาชนทั้งปลาอันดนนางเมขลา พระยาพาลีธารพีนชชิตสุกรีพทศกัณฐ์กุมภพันธลักษ์พระรามสูร พระวิทูตบุรกาสุนันทายักษา พญานาคพญานาคพญานาคพญาครุฑพระราหูพิเภก ชมพูทีเปหิมะวันดังพระพุทธเทพยดาอยู่ในชั้นฟ้าจตุมหาราชิกาสวรรค์ เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้ายามาสวรรค์เทพยดาอยู่ในชั้นฟ้าตุสิตาสวรรค์เทพยดา อยู่ในชั้นฟ้านิมมานารตีสวรรค์เทพยดานอยู่ในชั้นฟ้าอาคณิธาโลกมหาสวรรค์พระตันหังพระพุทธวิปัสสีปิตุมันดา วาสุกรีมังกรกรุณกินรังกินรีกระเวกปักษามหากบิลราช พระโคอุสุมภราชพระสารีริกธาตุ พระสารีริกธาตุพระเพลิงอันสว่างรุ่งเรืองอันสว่างรุ่งเรืองอันสว่างรุ่งเรืองรัศมีพระศรีรัตนตรัยแก้ว และพระสมณาจารย์ทั้งพระรัตนญาณทบารมีตวติงสาติสุนะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะนะโมสังฆายะ ธรรมปัจฉา จะวันธนาเมตตา ติ ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าเท่าเทวา ขอเชิญเสด็จ เสด็จลงมาจากบนสวรรค์ชั้น วิมานบน ทั้งสิบหกห้องทองบน ชั้นฟ้า ขอเชิญเสด็จ เสด็จลงมา ทุกแห่งหนเพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ ในงานมงคล ตามอยู่บนแบบโบราณมีนานมา ทั้ง รูปภพนามภพ จบลำเนา บนยอด เขาท้องทะเลบนเวหา ทางเกาะแก่ง เวียนน้อยใหญ่ใดพระสุธา ในเคหา อารามราชรถหลวงกระทรวงคลังทั้งพระยาวา สุกรีโภมิริต